นี่เตรียมอะไรมาบ้างครับ
ใช่
ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี
เมื่อท่านเพียวกับพี่เกรซพามาดูหนังเรื่องสัปเหร่อแต่สิ่งที่พี่เกรซเอามาด้วยก็คือของขลังเต็มคอในงานนี้ สงสัยจะกลัวจัดจัดมาเต็มคอเชียว ก่อนไปดูคลิปก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยครับ ไปไปดูกันเลย
เตรียมอะไรมาบ้างครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห พกมาขนาดนี้เลยเหรอนี่
พระพุทธรูปหนึ่งแล้วก็
พุทธรูปก็เอามาด้วยทั้งสร้อยประคำก็มี
อะไรไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
ขนาดเอามายังไม่รู้คืออะไรแต่เอามาก่อน
ก็มาดูหนังผีก็กลัวผีไงไปเถอะ
บ้าวะเนี่ย
คนไม่กลัวผีไม่รู้หรอก
คือโบลิ่ง
สงสัยจะเขินหนักงานนี้
โบลิ่งเก็บดูเสร็จแล้วเก็บ
อายคนแล้ว
มาอายตอนนี้คงไม่ทันแล้วมั้งพี่เกศ
ตอนนี้
ขนาดแค่เป็นหนังนะนี่มาสเต็มคอเชียวเป็นเอามาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่น sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บห้าหมื่น sub ไปด้วยกัน